ครับวันนี้วันขาวดำของพี่ตานะครับ พี่ที่อยู่ตลาดเมดินไทยแลนด์แฟนพี่จวบ ฌาปนกิจณวัด ชัยมงคลนะครับสำนักข่าวประชาชนก็ไปร่วมงานนะครับและนำภาพบรรยากาศของงานมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวพัทยาได้ติดตามกัน
ศักดิ์ศรีวัชรพงศ์ อดีตสมาชิกสภาเมืองพัทยาให้เกียรติเป็นเจ้าภาพขึ้นทอดผ้าบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญท่านชูศักดิ์ศรีวัชรพงศ์ อดีตสมาชิกสภาเมืองพัทยาขึ้นทอดผ้าบังสกุลขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบธรรมานุภาพความปราบภัย อุปสรรคใดๆไปจากตัว ขอสังขานุภาพความปราบโรคประสบโชคเลย